ยใช้ Max Model ค่ะ ค่ะสำหรับความสำคัญแล้วก็ความเป็นมาของนวัตกรรมตัวนี้นะคะค่ะ การเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะคะ โดยแรกเริ่มเดิมทีนะคะ ในอดีตก็จะเป็นการสอนเกี่ยวกับ grammar เน้น grammar เป็นหลักนะคะ แต่เนื่องจากในสถานการณ์ปัจจุบันที่การเปลี่ยนแปลงของโลกนะคะ เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะคะ ทักษะที่สำคัญก็คือการพูดสื่อสารนะคะ ดังนั้นในปัจจุบันก็คือได้มีการนำการสอนภาษาเพื่อการสื่อสารเข้ามาปรับประยุกต์ใช้ในการสอนนะคะ ประกอบกับค่ะในปัจจุบันนะคะ นักเรียนของเรานะคะ ก็ได้มีความสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆนะคะ แล้วก็มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ดิฉันได้เห็นถึงความสำคัญของตรงนี้ค่ะ ก็เลยได้พัฒนานะคะรูปแบบนวัตกรรม Max Model ขึ้นมานะคะ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์และก็เป้าหมายในการทำงานในการดำเนินการนะคะ เชิงปริมาณก็เป็นนักเรียนโรงเรียนตะกั่วป่าคีรีเขตค่ะ เชิงคุณภาพนะคะ ก็มุ่งเน้นที่จะให้นักเรียนนะคะ มีความรู้ความเข้าใจในการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ มีทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษที่ดีขึ้นนะคะ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาอังกฤษที่สูงขึ้นนะคะ ตลอดจนค่ะสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเด็กๆส่วนใหญ่นะคะ ไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษค่ะ ก็เลยต้องการที่จะสร้างเจตคติที่ดีในการเรียนภาษาอังกฤษให้แก่นักเรียนค่ะ ค่ะ ถัดไปนะคะเป็นขั้นตอนการดำเนินงานค่ะ ก่อนที่จะสร้างรูปแบบการสอน Max Model นะคะ ก็ดิฉันก็ได้ไปศึกษานะคะ นวัตกรรมนะคะ การสร้างรูปแบบการสอนของ ADDIE Model ค่ะ ซึ่งประกอบด้วย 5 ขั้นตอนนะคะ ขั้นที่ 1 ค่ะ เป็นขั้นวิเคราะห์นะคะ ขั้นวิเคราะห์นะคะ ค่ะ เราก็วิเคราะห์ปัญหาก่อนนะคะ ของผู้เรียนนะคะ ซึ่งก็ปรากฏว่า นักเรียนเนี่ยไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษค่ะ บางคนนะคะไม่มั่นใจที่จะพูดสื่อสารค่ะ ตลอดจนนะคะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหรือว่าผลการเรียนของนักเรียนเนี่ยต่ำค่ะ แล้วก็ กลัวที่จะพูดภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็มีเจตนคติที่ไม่ดีนะคะ ต่อการเรียนภาษาอังกฤษค่ะ จากปัญหาดังกล่าวนะคะ ดิฉันก็ได้ไปศึกษาทฤษฎีนะคะ ตัวแรกเลยก็คือ TPACK Model นะคะ ที่เป็นรูปแบบการบูรณาการการจัดการเรียนการสอนนะคะ โดยการนำสื่อเทคโนโลยีค่ะ ความรู้ด้านเนื้อหานะคะ แล้วก็เทคนิคการสอนค่ะ ตัวที่2นะคะก็จะเป็น Assure Model ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นทฤษฎีในการคัดเลือกสื่อที่เราจะนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนค่ะ ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนการออกแบบนะคะ จากทฤษฎีทั้ง TPACK Model แล้วก็ Assure Model นะคะ ก็ได้สร้าง ค่ะ สร้างเป็นโมเดลนะคะ ที่ชื่อว่า Max Model ค่ะ ค่ะ ซึ่งขั้นแรกเราก็มีการวิเคราะห์ผู้เรียนก่อนนะคะ ถัดไปค่ะ เรารู้แล้วว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นนักเรียนชั้นม.4 นะคะ ที่ไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปดูค่ะวิเคราะห์ตัวชี้วัดว่า เอ๊ะ นักเรียนชั้นม.4 เนี่ยเขาจะต้องเรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะคะ ถัดไปค่ะ เราก็ไปกำหนดวัตถุประสงค์นะคะ ในการจัดการเรียนรู้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็เลือกเทคนิควิธีการสอนที่เราจะสอนนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือเลือกเทค โนโลยีค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีนะคะก็มีรูปแบบในการเลือกอยู่ 3 แบบนะคะ ก็คือ 1. เลือกจากสื่อที่มีอยู่แล้วนะคะ อาทิเช่นสื่อบน YouTube หรือว่าบทเรียนออนไลน์ต่างๆนะคะ จากเว็บไซต์ต่างๆค่ะ 2 ค่ะ สื่อบางตัวนะคะไม่ได้สอดคล้องหรือกับบริบทของนักเรียนของเราค่ะ เราจะต้องมีการดัดแปลงแล้วก็ปรับประยุกต์ใช้สื่อสักนิดนึงนะคะ และ 3 ค่ะ ถ้าเกิดจะให้สอดคล้องกับบริบทของเด็กเราจริง ๆ เลยก็คือเรามีการผลิตสื่อใหม่นะคะ ที่สอดคล้องกับบริบทของเด็กของเราค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็จัดการเรียนรู้ค่ะ แล้วก็วัดผลประเมินผลแล้วก็นำไปปรับปรุงค่ะ ค่ะท่านนำไปใช้นะคะหนูก็ได้นำสื่อการสอนไปใช้นะคะในชั้นเรียนค่ะจะขออนุญาตนำเสนอตัวอย่างการนำ Max Model ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ค่ะทักษะที่หนูต้องการพัฒนาก็เป็น speaking skill นะคะ ทักษะการพูดค่ะ content หรือว่าเนื้อหาที่อยากให้เด็กรู้นะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็น how to save the environment นะคะ การอนุรักษ์ทรัพยากรนะคะ ค่ะเทคนิควิธีการสอนที่เลือกมานะคะ ก็จะเป็นวิดีโอ based on learning นะคะ based learning นะคะ ค่ะแล้วก็สื่อเทคโนโลยีที่นำมาประยุกต์ใช้ก็เป็นวิดีโอออนไลน์จาก YouTube นะคะ PowerPoint แล้วก็แบบฝึกทักษะค่ะ ค่ะ ถัดไปก็เป็นผลงานของนักเรียนค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชมไปด้วยกันนะคะ
Turn off all electric. Use clothes bag instead plastic bag.